สวัสดีค่ะทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เราจะมาแนะนำการโหลด เอช โอ เค นะคะ อันนี้คือแบบไม่ไม่ได้สอนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ มันเป็นเหมือนการแนะนำเฉยๆนะคะ ถ้าเสียงคือ ถ้าเสียงแบบ ถ้าเสียงมันแย่อันนี้ขออภัยนะ เพราะว่าเพิ่งตื่น โอเค อันดับแรกนะคะ ซึ่งออนจะเข้ามาที่ Google ก่อนเลย แล้วก็ออนจะพิมพ์คำว่าแปลภาษาก่อนนะคะ โอเค เราจะมาแปลภาษาจีนก่อนนะคะ เพราะว่าพิมพ์อันนี้ออนทดลองนะ พิมพ์ภาษาอังกฤษกับพิมพ์ภาษาไทยเนี่ยมันไม่ขึ้นนะคะ เราจะต้องแปลภาษาจีนก่อน โอเค แป้นก็พิมพ์ยากเหลือเกิน แล้วทำไมฉันต้องตั้งเป็นอย่างนี้ด้วย ถึงแม้นะคะ ชื่อตรงนี้เนี่ยมันจะไม่ตรงกับชื่อเกมเท่าไหร่นะคะ แต่ว่านี่มันใช้มันใช้ search ได้เหมือนกัน คัดลอกแล้วก็วางเลยค่ะ ประมาณนี้ โอเค แล้วก็เห็นเว็บแรกไหมคะ อันนี้ออนไม่แน่ใจว่ามันเป็นเว็บแบบโดยตรงหรือเปล่านะ โอเค แล้วก็เว็บนี้เนี่ยแหละค่ะ ดูมุมขวาบนนะคะ จะมีกดให้ดาวน์โหลดอยู่นะ แล้วก็กดดาวน์โหลดไปเลย โอเค แล้วก็รออีก <laughs> ของอันนี้รอค่อนข้างที่จะนานอยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูหน้าเว็บไซต์ของเกมนี้ดีกว่า อะไรเหรอ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันคืออะไรนะ อ๋อ มันคือข่าวสารอัปเดต โอ้ว้าว มี skin ใหม่มา แล้วอันนี้คืออะไรเอ่ย เออ คืออะไรวะ เนื้อเรื่องเหรอ แล้วอันนี้ล่ะ อ้าว หือ อุ้ย อุ้ยน่ารัก สองร้อยแปดสิบแปดหยวน อุ้ยน่ารัก อ๋อ เหมือนเป็นร้านค้านะคะ อันนี้ ขอดูหน่อยนะกันว่ามีสินค้าอะไรบ้าง อือหือ สองร้อยกว่าหยวน โอ้ ส่วนใหญ่น่าจะเป็นของที่แบบ collab กับ collab กับ เอช โอ เค นะคะ ส่วนอันที่เราอยากได้มากที่สุดน่าจะเป็นอันนี้ <laughs> ก็เป็นหูฟังอ่ะ นี่สวยมาก โอเค ข้างบนเมื่อกี้เหมือนเห็นโมเดล อ่าใช่ โมเดล โอ้โห เจ็ดร้อย โอเคนะคะ ใครอยากซื้อก็เข้ามาที่ <laughs> นั่นเลยค่ะ เข้ามาที่ เดี๋ยวออนทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้วกันนะ เฮ้ยแต่มันเออใช่มันสวยมากเลยอ่ะ โห ใครอยากได้ก็มาซื้อที่เว็บไซต์นี้ได้นะ เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ <laughs> ยังโหลดไม่เสร็จเลย โอเคค่ะ ตอนนี้ออนก็โหลดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งของออนเนี่ยจะอยู่ในดาวน์โหลดนะจ๊ะ นี่อยู่ตรงนี้ แล้วก็ ติดตั้งเลยค่ะ รอติดตั้งสักครู่หนึ่งนะ โอเค เท่านี้ก็เป็นการติดตั้งแอปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ก็จะมาอยู่ตรงนี้เลย เดี๋ยวเราไปเข้าไปในเกมกันเลยดีกว่า โอเค ตอนนี้เราได้ทำการเข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ มีสตาร์ทใหม่แล้วนึง เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะจ๊ะ อ๋อใช่ อ๋อลืมบอกไปตอนต้น <laughs> ขอโทษนะคะ คือเงื่อนไขของเกมเนี้ย คือ มันจะต้องมี WeChat กับ คิว คิว อะค่ะ ถึงจะสามารถเข้าเกมนี้ได้นะคะ ซึ่ง วิธีการสมัครก็ น่าจะมี เยอะอยู่นะ ใน YouTube แล้วก็ใน Google โอเค ซึ่งออนนะคะ มี คิว คิว เอ้ย มี WeChat นะคะ ก็ เดี๋ยวขอเข้า WeChat ละกัน นี่ เสร็จเรียบร้อย เหมือนกับการโหลดเกมทั่วไปเลยนะ เข้าเกมเลยค่ะ เมื่อกี้ก็คือลบแล้วโหลดใหม่ <laughs> ประมาณนี้นะคะ โอเค ออนว่าน่าจะไม่มีอะไรแล้วนะคะ โอ้ H O K X Kitty ด้วยเลยเนี่ย คิดอะ โอ้โห ขนาดคีบยังมี skin โอ้ my god โอเค เดี๋ยวออนนะคะ ขอ stop ไปเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะคะ น่าจะไม่มีอะไรละ ส่วนคลิปแนะนำ การโหลดเกมนี้นะคะ ก็ ประมาณนี้ละกันนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า